นานๆจะมีหลุดเข้ามาทีผมว่าอยู่ไม่นานเขาใหม่สวยๆเลยปี สิบเก้า นะ สองห้าเก้า ผ่อนเดือนละ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะแอร์เย็นเพลงเพราะแล้วไมล์แท้ๆอยู่แค่ เก้าหมื่น โลเองเห็นไหมไม่วิทยุวิทยุใช้งานได้ปกติเลยคมแต่ขอเบาเสียงนิดนึงนะครับโอเคอันนี้ได้เป็นแอร์ดิจิตอลเกียร์ออโต้นะครับลูกค้านะแอร์เย็นเพลงเพราะไม่ต้องไปตากแดดตากฝนตากลมนะผ่อนเดือนละ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองครับผมกับ Nissan Note เครื่อง พันสองร้อย ประหยัดน้ำมันด้วยนะส่วนเบาะนี่เป็นเบาะผ้าครับลูกค้านะตรง bucket seat นะครับผมนะตัดสลับทำลายสวยงามเลยตรงกลางก็จะเป็นลายหมากรุกนะครับนะโอเคประมาณนี้นะดีกว่าไปนั่งผ่อนมอไซค์นะครับลูกค้าคุณคิดว่าดวงของคุณไม่คุ้มผ่อนเดือนละ สี่พัน ไปก็ได้ทั้งครอบครัวแอร์เย็นเพลงเพราะไม่ต้องตากแดดตากฝนตากลมอย่างที่บอกนะครับลูกค้านะมีโหมดให้ปรับด้วยนะแอร์หนาวปุ้งหนาวไปก็ปรับได้เป็นดิจิตอลเรียบร้อยนะครับนะรวมไปถึงฝั่งขวามือนี่นะมีโหมด traction control ให้ auto start stop ครับลูกค้านะแล้วก็ลูกค้าเก่าเขามีไปติดไอตัวไฟดาวไลท์ให้นะด้านล่างนะแล้วตอนคืนเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันมีไฟด้านฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งซ้ายนะบอกเลยว่าสวยนะครับลูกค้านะแต่งเพื่อความสวยงามไม่ได้แต่งเครื่องนะครับลูกค้าสำหรับคันนี้นะ Nissan Note ปี สิบเก้า ไมล์แท้เก้าหมื่นโลเท่านั้นเองย้ำว่าผ่อนเดือนละ สี่พัน กว่าบาทนะไม่ต้องตากแดดตากฝนนะไปผ่อนมอไซค์สมัยนี้ สี่ห้าพัน คุณก็เปียกฝนเหมือนเดิมร้อนเหมือนเดิมนะครับลูกค้าเนื้อหุ้มเหล็กนะฝากเป็นตัวเลือกแล้วกันนะเอาไปไม่บับไม่บูลลี่ใครนะคันนี้ครับลูกค้ากว้างนั่งสบายลูกค้า Nissan Note นะเบาะนี่สามารถพับได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะในกรณีที่อยากจะขนของเดี๋ยวไว้ผมพาไปดูนะครับผมนะส่วนคันนี้ข้อดีของเขาคือสังเกตได้ไหมประตูมันจะเปิดกว้างกว่าปกติคือขึ้นลงสะดวกนะอันนี้สวยครับเป็นรถแฮชแบ็กเครื่องพันสองนะยี่สิบกว่ากิโลลิตรมีแน่นอนนะคุณลองถามใจคุณดูแล้วกันว่าเดือนเดือนนึงอ่ะคุณผ่อนรถอ่ะกี่พันนะผ่อนมอเตอร์ไซค์สามสี่พันเหมือนกันนะครับลูกค้าแต่เปียกฝนคุณร้อนนะคุณลำบากคุณไปได้แค่สองคนแต่อันนี้ไปได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับลูกค้าสำหรับ Nissan Note รถเดินไม่เดินรถเทิร์นหน้าร้านอ่ะก็นี่นะน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับผมนะยังไม่ได้ทำความสะอาดนะลูกค้าอันนี้เพิ่ง turn เมื่อคืนแล้วฝนตกด้วยนะเราบิวไม่ทันแล้วก็ไม่เป็นไรเอามารีวิวก่อนละกันตอนนี้มันอยู่ตรงนี้แหละรถเดิมรถบ้านอ่ะส่วนยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบเลยนะนี่เห็นไหมแทบไม่เคยได้ใช้งานเลยเรียกว่าไม่เคยได้ใช้เลยดีกว่าเออสวยงามครับผมอุปกรณ์ทุกอย่างติดรถครบหมดนะครับผมสำหรับคันนี้ Nissan Note นั่นเองนะจ๊ะปี สิบเก้า ไมล์เก้าหมื่นค่าตัว สองห้าเก้า ผ่อนเดือนละ สี่พันราคานี้เจ้าของเก่ามีจัดทรงลงแม็กมาให้เห็นไหมสวยๆเลยจัด fitment ดีมากนะขับไปไหนก็ไม่อายนะครับผมยี่สิบกว่ากิโลลิตรมีแน่นอนนะครับผมสำหรับคันนี้เนาะใครสนใจก็ติดตามไปแล้วกันครับผมนะหรือว่าเข้ามาดูคันจริงได้เลยนะครับผมที่ดรีมคาร์นะครับผมนะเพราะว่าอันนี้เอาตรงๆนะผมว่าอยู่ไม่นานเพราะว่านานๆจะมีหลุดเข้ามาทีสำหรับ Nissan Note แล้วมาไวไปไวมากเลยก็ฝากคันนี้ไปด้วยแล้วกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ